คันนี้สมอเงินครับ คันนี้น่าจะเป็นมือสองบิวใหม่ ภายในสวยแล้วครับ เบาะหุ้มให้ใหม่ คันนี้บิวใหม่ครับ มือสองบิวใหม่ แต่ก็สวยนะ สวยอยู่ครับ น่าขับอยู่ อันนี้หางเทรลเลอร์ครับ โอ้โห ดูครับ บึกบึนมาก ดูเหล็กนะ โดมิเนเตอร์ ฮอนๆเลย สวยมาก นี่ครับ อีกคันหนึ่ง คันเหลือง อันนี้เป็นมือสอง มือสองบิวใหม่ กระบะคอก ดำไหม โอ้คันนี้ไม่ดำครับ คันนี้ไม่ดำนะ อ๋อเนี่ยนะครับ ใครสนใจครับ ติดต่อตาม Facebook นี่เลย ก็ที่อยู่ตามนี้นะครับนี่นะ อยู่ติดถนนเส้นบุรีรัมย์สตึกนะครับ เส้นที่จะไปนาลาวนะ ก็จะมีสามแยกออกไปนาลาวครับ เข้ามาเลย มีทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ คันนี้รู้ราคาแล้ว คันนี้690,000ครับ แล้วก็เทรลเลอร์คันนี้ครับ 420,000คันนี้จะเป็น10 ล้อเทรลเลอร์ครับ2เพลาด้วย คันนี้ก็จะทำเป็นดัมเกษตรก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นดัมดินก็ได้นะสั่งได้ครับ คันเหลืองๆนะหรือว่าจะซื้อตามสภาพนี้ก็ได้ จะเอาดัมด้วยก็ได้นะทางร้านก็จะจัดการให้เลยครับ มีทั้งแบบสดและแบบผ่อน สนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์นี้เลยครับ คันนี้ไม่รู้ราคาครับ ไม่แน่ใจต้องโทรมาถามนะตัวใหม่เลยคันนี้ นี่สวยมากครับ อันนี้เป็น6 ล้อช่วงยาว แล้วก็มีเทรลเลอร์อีกคันหนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ได้พามาชมที่อู่อุ้มการเกษตรเจริญผลนะครับหรือว่าอู่ผู้ใหญ่อุ้มนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายดูอีกนะครับสำหรับที่ร้านนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ